ฮัลโหล ไม่ซุงค่ะสวัสดีค่ะเนี่ย สวัสดีค่ะเนี่ยจะเป็นภาษาไทยคืนนะคะไม่ซุงค่ะเป็นภาษาไทยใหญ่ สวัสดีค่ะเป็นภาษาไทยเมงกลาปาเป็นภาษาพม่านะคะ ก็วันนี้นะคะน้องแป้งทักทายที่กู่เจ้าฟ้าค่ำคืนนี้เป็นวันที่ค่ำคืนออกพรรษาจะเป็นจะมีพิธีเอ่อจุดเทียนเขาเรียกว่าเวียนเทียนไหมนะคะน้องแป้งนะคะก็มาร่วมพิธีที่กู่เจ้าฟ้านะคะ รู้สึกว่าชื่นใจ <laughs> เวลาได้มาทำบุญที่นี่เนาะโอเค ก็เหมือนกับว่าได้มาให้มาเพิ่มแสงสีความสว่างนะคะ โอเค ชีวิตจะได้รุ่งเรืองนะคะ ที่กู่เจ้าฟ้าเจ้าฟ้าเมืองเชียงตุงเนี่ยสวยงามอันนี้นะคะก็ทีมงานทุกๆคนร่วมแรงช่วยกันนะคะอ่าที่เชียงตุงเฮ้ยเห็นวันนี้นะคะ มีพี่น้องไทยมาด้วยนะคะ เมื่อกี้น้องเป้งก็เจอด้วยนะคะเออดีใจดีใจมากว่าพี่น้องต่างถิ่นที่ต่างประเทศต่างชาติเนี้ยก็ได้มาเห็นมาร่วมงานพิธีของเรานะคะ ก็
อยู่สวยมาก
ตรงข้างหน้าเนี่ยเป็นรูปปั้นอ่าพระมหาขนานนะคะ เออเจ้าฟ้ามหาขนานเออน้องตรงนี้ก็สวยงามมาก
ใช่
วันนี้นะคะน้องเป็นก็แต่งชุดพันหัวด้วย แล้วก็ใส่เสื้อเป็นสีขาวน้ำนมนิดนึงนะคะ ก็ผ้าถุงสาวไต้ขืนจ้า กลับมาร่วมพิธีจุดเทียน เดี๋ยวก็จะมีงานแบบว่าถ่าย เอ็ม วี เล็กน้อย เพราะว่าเออเข้ากับจังหวะแล้วก็มีโอกาสอย่างนี้ไงข้างในนี่เลยเขากำลังเตรียมเลย นี่เลยกำลังเตรียมวางเทียนนะคะ ก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยได้รับโอกาสที่เอ่อมาทำบุญที่กู่เจ้าฟ้าเนาะสวยไหมคะสว่างไหมเพราะว่าตอนนี้ค่ำคืนมืดแล้วด้วย
สวยสวยกล้องสวย
ทุกๆวัดนะคะ ทุกๆวัดพี่น้องชาวไต้คืนเนี่ยจะเอ่อบางวัดนะคะ พี่น้องในหมู่บ้านเนาะก็ขึ้นไปที่วัดแล้วก็เอ่อปล่อยโคมไฟกันนะคะ แล้วก็จุดต้นไม้แปลกนั่นน่ะเออพิธีนะคะ แล้วก็จุดเทียนแล้วก็มีจุดพลุแล้วก็มีอะไรอีกบ้างอ่ะก็หลากหลายนะคะ ในค่ำคืนพรรษานะคะ บางวัดก็จะมีบางการฟ้อนการรำแล้วก็ลำนกลำโตนะคะอ่ะแต่เดี๋ยวไม่แน่ใจน้องแป้งจะพาไปปีนั่งไปไปไหม
ไปไหน
ไปดูโคมไฟใหญ่ใหญ่
ที่ไหน
ที่ไหนเขาไปหมดเลยถ้ามี
อืม
เซอร์ไพรส์เธอว่าฉันไม่บอกเธอ <laughs> โอเค
โอเค
ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจช่องน้องแป้งเชียงตุงด้วยนะคะ เป็นไงกันบ้างได้เห็นพิธีนี้แล้วกันไปนิดนึงฉันอยากไปดู background สวยๆนิดหน่อย นี่ไง background ตรงนี้จะสวย แล้วก็ชุดสวย ดีใจนะคะ เหมือนกับว่าเราเนี่ยก็คือแบบได้แต่งชุดสวย แล้วก็เข้าร่วมพิธีอย่างนี้นะ ดีใจนะ โอเค ก็เดี๋ยวช่วยจัดงานก่อนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจช่องน้องแป้งทิ้งตรงนี้นะคะ ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะเย้
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม Okay, ready? Ready? One, two, three, go. လာတယ်လာတယ်လာတယ်နော် Okay, ရလာရ Go. Okay. Great. Okay, ကောင်းမယ်ကောင်းမယ် Good. Good.
ตัวก้าพอตรงเนาะ
ရပြီကဲ
แกตรงละตรงละจ้า
ကိုခိုင်ဒီပန်ယမ်ဒီ
อารมณ์บัญญัติในที่สุดแกก็เนี่ย